มา อันนี้ผมมาเก็บ S นะครับ มีฉากใหม่ให้ดู อุลตร้าแมนตายครับผม มาเก็บ S นะครับ เรียบร้อย แล้วจะมี
ウルトラマンが倒されたその時、
โซฟี่มาช่วยนะครับ ตอนนี้อุลตร้าแมนตายไปแล้วครับ
空の彼方から
โซฟี่มาอย่างหล่อเลยโอ้โห
ウルトラマンの仲間ゾフィーが地球に駆けつけた。
อุลตร้าแมนโซฟี่ เอาละครับ เจอกับเซตอนหน่อยนะครับ อันนี้ผมเล่นไปแล้วรอบหนึ่งครับ คือ ผมไปต่อยเซตอนโดนฐานนะครับ เลยต้องเล่นใหม่ เลยผมเพิ่งมาอัดนะครับ เดี๋ยวมาให้ห่างๆฐานก่อน ห่างๆฐานก่อน มา เดี๋ยวพังอีก เดี๋ยวเป็นรอบสอง นี่ ปับ เรียบร้อย ผมมีสูตรนะครับ นี่ หลบ เห็นไหมโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวมาห่างฐานหน่อย ห่างฐานหน่อยดิ โอ้ย จับอะไร จับอะไร ฮะ จับอะไร นี่มีสูตรครับ มีสูตร เอาไม่โดน มีสูตร นี่ มีสูตรครับ มีสูตรนะครับ อีกที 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 โดนทีม อีกทีนึง นี่ครับสูตรนะครับ มา ลำแสง F7 เอากด โอเค จะผ่านไหมครับ มาดูกัน จะได้ S หรือเปล่า นะครับ เดี๋ยวตายเลย
ミッション成功。
มาดูครับ มาลุ้นจะได้ S หรือเปล่า คือผมเล่นไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ ถ้าไม่ชนบ้าน ถ้าไม่ชนฐานก็จะดีครับ ผมเล่น คือกว่าจะชนะเซตอนได้
Zを倒したゾフィーと共に
กว่าจะรู้จังหวะมาได้คือ
ウルトラマンは光の国へと帰っていった。
10 กว่ารอบอะ 14 รอบอะเล่นวันเนี้ย
これから地球の平和は
พอดีอัดอุลตร้าแมนแจ็คด้วยไงอัดอุลตร้าแมนแจ็คแล้วก็มาเล่นดู
人類自身で守っていかなければならないのだ。
ฉากครับ โอเค
ありがとう、ウルトラマン。
ไป ได้ป่ะ เฮ้ย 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 S ครับ โอ้โหย โอ้โห เรียบร้อยฮะ โอ้โห ได้ S สุดๆไป ปลดล็อกครับ ปลดล็อก ถ้าไม่ตายปลดล็อกเซตตอนใช่ไหม นี่ปลดล็อกเซตตอน โอ้โห กว่าจะเล่นได้ S อะ โอ้โห โอเค ต่อไปก็เหลือคิงโจ แล้วก็ไอ อะไรวะเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย ชื่ออะไรไม่รู้ จำชื่อไม่ได้ครับ ไอตะขาบกับไอเย้นะครับ โอเค ต่อไปผมก็จะมา เจอกับคิงโจครับ จะเล่นใน S โอเค คืนนี้อย่าลืมเจอกับ เอ้ย อย่าลืมเล่นอุลตร้า เอ้ย อย่าลืมดูอุลตร้าแมนแจ็คนะครับ พอดีอัดอุลตร้าแมนแจ็คอยู่นะครับ แต่ยังไม่ได้ตัดต่อนะครับ เดี๋ยวจะลง เซตตอนก่อนนะครับ ฉากที่ไม่มีนะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย